สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้ จะมากรีดตกแต่งยอด ลำต้นนะครับมะพร้าวบอนไซ นะครับต้นนี้ก็ ไม่ไม่ค่อยมีเวลากรีดนะ หลังจากที่ ตัดทดลำต้นไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเราไม่ได้กรีด นะครับยอดมันจะพุ่งสูงขึ้นไปเลยครับ นะแต่ก็คงจะไว้ทรงนี้แหละครับคงไม่ไม่ตัดทดอีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมากรีด นะครับ ลำต้นกรีด กาบเนื้อเยื่อเขาออกนะครับ ก็คงต้องเอาไว้ทรงนี้แล้วนะครับ ถ้าตัดทดอีกเนี่ยเกรงว่ามัน จะตายเนาะ ทรงนี้ก็ ไม่ได้เอาเปลือกออกนะครับ ก็ ถ้าเปลือกไม่ผุเนี่ยก็น่าจะทำ ทรงวินเทจได้นะครับคือ โชว์ทั้งลูกนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกรีดกันเลยกรีดลำต้นกรีดกาบออกให้หมดต้นนี้เนี่ยนะครับมันก็ แตกใบจริงแล้วนะครับแตกใบจริงแล้วนะ โอเคเราเริ่มกรีดกันนะครับก็จะกรีดตั้งแต่นี่ครับ กรีด ระหว่าง ก้านกับเนื้อเยื่อกับ เยื่อของกาบนะครับ กรีดทั้งสองด้าน ไปกับ ก้านนี้นะครับ กรีดทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม จริงแล้วต้องกรีด อย่างน้อยๆสัปดาห์ละครั้งนะครับ บางที ผมไปทำงานเนาะก็ไม่ค่อยได้กรีด นะปล่อยยอดมันพุ่งสูงชะลูดไปเลย ต้อง เบามือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยอดเขาจะหัก นะ ตรงนี้ อาจจะต้อง กรีดลงมาอีกนะ กรีดให้สุดถึง ถึงข้างล่างเลย กรีดยากหน่อยตรงนี้ครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้ยอดเขาจะอ่อนนะครับเนี่ยอ่อน ตรงนี้จะอ่อนนะจะอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เอาอะไรมัด นะครับ เราเผลอไปโดนหรือรดน้ำ หักแน่นอนครับเราต้อง นี่ครับผมก็จะเอา เป็นเชือกก็ได้เนาะเป็นเชือกก็ได้หรือ เป็นลวดนะเป็นลวดแบบหุ้มพลาสติกนะ อันนี้เป็นลวดแบบที่เขาเอาไปรัดขนม ตัวนี้ก็ใช้ได้ มัด มัดกับ มัดกับก้านที่เขาแข็งแรงนะครับ ก็ เพื่อประคอง ยอดของเขาไว้นะ เวลา ถ้ามันตรงนี้เริ่มเขียวนะครับเขียวเป็นสีแก่แล้วเนี่ย เราค่อยเอาออกนะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่ง ก็เอาออกได้ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ กรีดกาบกรีด ก้านนะครับแต่งก้านเขาก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับบอนไซมะพร้าวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ